นี่เราจะเดินทางไปไหนกันครับผม
ไปตุรกีฮะ
แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เป็นเป้าหมายของเรานะครับไมนินจาหนีเมียมาอีกครับผมเลีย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 เราอยู่ที่มาเก๊ารอบัตรฟรีครับ เราไม่ซื้อบัตรครับผม
ใช่แล้วครับ
แม่งกล้องไอ้บิ๊กไงกล้องสวย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันครับผม
ไปตุรกีฮะ
ไปไหนนะ
ตุรกี
ไปตุรกีไปทำอะไรตุรกีครับ
ไปทำอะไรวะ
ไปทำอะไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่เราอยู่กับสาวสวยนะครับ
ใช่หนูสวยที่สุดในกลุ่ม
อืมหันหน้ามาหน่อยเร็ว วันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่บิ๊ก
วันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไป วงเวียนใหญ่นะครับ ไปซื้อเสื้อผ้านักเรียนให้เด็กนะครับผม
ใช่แล้วครับ
จากเด็กชาวเขาครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเด็กที่เราเอามาเลี้ยงนะครับ เก็บมาเลี้ยงนะครับ
พูดเกินไป
พูดกัน
เรากำลังจะเดินทางไปมอเตอร์โชว์ครับผม
อ่า
นะครับ เราจะไปดูจักรยาน บี เอ็ม เอฟ ครับผม
บี เอ็ม เอ็กซ์
ครับ ใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ครับเราจะไปดูบี
Okay.
เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ S พัน เอส พัน ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เราก็จะไปดู อ่า คาวาซากินะครับ คาวาซากิ อ่า แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ไม่ใช่
อาร์ ครับ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์
ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
สอง
ไม่ทักอ่ะก็ไม่ทักพูดไปสองว่าไม่ทัก
สองร้อยห้าสิบครับ สองร้อยห้าสิบ <laughs>
แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เราจะไปดู แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เป็นเป้าหมายของเรานะครับ
ใช่ครับผม
แล้วเราก็มาเดินทางกันมา วันนี้มีใครบ้างครับ
วันนี้มีใครบ้างเอ่ย
มี อ่า เจ๊ปุ๊กครับ
นี่ครับเจปุ๊ก
อ่าเจ๊ปุ๊กเจ๊ปุ๊ก
Okay.
อ่า น้องน้ำหวานครับผมชนะหน่อยแล้ว
น้องน้ำหวานแล้วหันหน้ามาโชว์หน่อยแล้ว
แล้วก็น้องเนิร์ดนะครับ น้องเน็ตน้องเน็ต
นี่นะครับ
น้องเนทอย่าอย่าอย่าเห็นหน้า
น้องเน็ต น้องเน็ตนะครับ พี่บิ๊กนะครับ พี่บิ๊กเอ็มที
อายเขา
ใช่แล้วครับผมคนถ่ายนะครับ
ครับพี่นนท์สะพานโค้งครับผม
นี่นะครับ
ส่วนข้างหน้าหลวงพ่อกับแม่ชีครับ อยู่ข้างหน้าครับผม
ง่า
ครับ หลวงพ่อแม่ชีหนีวัดมา ขับรถสีขาวฟอร์ดแรนเจอร์อยู่ข้างหน้าครับผม
นู่นนะครับคันหน้าสุดนู่นเลยนะครับ
นะครับ บวกด้วยไม้ ไม้นินจาครับไม้นินจาหนีเมียมาอีกครับผม
เมียมาด้วย เมียมาด้วย
เอาเมียมาด้วยนะนาตาเลียนาตาเลียมาด้วยนาตาเลีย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 นะครับ เมียอยู่ข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวเราถึงเราจะรายงานต่อครับผมเอาไว้แค่นี้ครับ
ครับผม ขออนุญาตเดินทางหน่อยครับผม และแล้วเราก็มาถึงนะครับ
Okay.
ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วพี่บิ๊ก
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มาเก๊าครับ เรากำลังเดินทางจะไปโตเกียวครับ
นี่ฮะ ที่นี่คือโตเกียวทุย
ตรงนี้เป็นถนนไอ
โอ้โห
ชิซากุชิซากุที่เราชอบเป็นแยกที่เรามาถ่ายรูปกันน่ะ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเราก็จะเอา บันเทิงมหาชัยมาถ่ายรูปกันจอดถ่ายรูปกันตรงแยกชิซากุครับ
อืมอืม เราเอารถอะไรมานะครับ
อ่าเรามา ลัมโบกินี่ครับผม
อ๋อ
อันนี้เราลัมโบกินี่มาครับ เพราะว่าเอ่อ
เรา
ไอ
ระบง
นิสสันบิ๊กเอ็มสตาร์ทไม่ติดครับ
เดี๋ยว เข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะครับ เราถึงไหนกันแล้วครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงงานมอเตอร์โชว์นะครับ สองพันยี่สิบ
Okay.
นะครับ วันนี้เราจะมาดู Kawasaki แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ก็เป็นที่หลายๆคนหมายปองนะครับอย่างเช่นตัวผมเองก็ยังไม่มี แซด เอ็กซ์ ขี่นะครับ ตอนนี้ปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรายังเข้างานไม่ได้นะครับ นอกจาก อ่า เนื่องจากว่าเรานั้น รอบัตรฟรีครับ เราไม่ซื้อบัตรครับผมนะครับ
ใช่แล้วครับ
ถึงเราจะมีตังค์แต่เราประหยัดครับผม
นี่ไงครับ วันนี้นี่
รอรอบัตรฟรีอะไรเงี้ยรอบัตรฟรีอย่างเดียว
ดีไหม ดีไหมงาน
งานงานดีงานดี
งานดีครับ งานดีงานดี
งานดีนะ
งานดีงานดี
งานดีทุกอย่างนะ ยอด มับเขาให้เราได้บัตรกันหรือยังครับ
ได้แล้วครับผม
นี่นะฮะบัตร
อันนี้เป็นบัตร
Okay.
หลายกล้องเหลือเกิน
นี่คือบรรยากาศนะครับ คนไม่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะ มันช่วงเย็นแล้วนะครับ อันนี้ นี่คือนักยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะฮะ ชื่อชื่อช่องชื่ออะไรครับ ฝากช่องนะครับ นี่ไม่ซิงก็บ้านะครับผม
Okay.
สุดยอดครับบรรยากาศที่นี่ สวย นี่นะครับ เราก็มาดูบรรยากาศกันนะครับผม
Okay.
นี่เจ็ตสกี นี่คือบูธเจ็ตสกีนะครับผม
นี่มาถ่ายเขานี่ เนี่ย มาบิ๊กมา
นี่คือบูธเจ็ตสกีนะครับ นี่คือบูธไหนครับผม
ไม่รู้ครับ เป็นรถ เป็นน่าจะเป็นจักรยานไฟฟ้าครับ นะครับ ต้องถามพิตตี้ครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรครับ
อืม ต้องถามพี่ตี้ใช่ไหมครับ ดูรถสภาพนะครับ สุดยอด